เรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับโลกของยุคปัจจุบัน เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าอนาคตมันไปไกลแค่ไหน แต่เรารู้ว่าณวันนี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะเดินไปอีก step หนึ่งคิดแค่นี้พอ โลกวันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องของการที่เราจะเข้ามาอยู่ในโลกของออนไลน์ เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น แต่อย่าให้ออนไลน์มาเปลี่ยนตัวเราสำคัญที่สุดคือตัวตนของเราต้องชัดเจน
วันนี้ที่พี่ตือมา CEO Sharing นะคะในคลาสก็รู้สึกว่าได้ความรู้มาก ๆ เลยค่ะ คือสิ่งที่เราทำเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจ แล้วก็คิดว่าการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ต้องคิดเยอะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำทุกวันเนี่ยจะช่วยให้เราไปต่อได้ไกล การที่เราจะทำ personal branding ได้ เราก็ต้องอ่านแต่ละ channel ให้ได้ถูกต้องว่า channel นี้คนที่ดูเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหน ให้เรายึด community เป็นหลัก ไม่ได้ยึดที่ตัวเลขหรือว่า KPI อะไรนะคะ เอาคนที่รักเราก็พอค่ะ
CEO Sharing อะนะครับ คุณตือก็ได้แชร์ประสบการณ์ตรงเลยกับการที่จะทำแบรนด์ของ CEO ได้โดนหรือถูกใจคนคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เขาทำยังไง ก็ได้แนวคิดในการที่จะ create content message หรือว่าวิธีการวางภาพลักษณ์ วิธีการคิด วิธีการสื่อสารที่มีประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำได้ประสบความสำเร็จจริง ๆ
เรื่องราวที่สอนในวันนี้นะคะ The Ultimate of Storytelling ต้องบอกเลยว่า is a must สำหรับ CEO เรื่องราวของ 8 ทักษะในการ tell the story ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา สายตา ท่าทาง จังหวะการใช้มือ จังหวะของการก้าว non words ต่างๆ ที่เราจะไม่ใช้ ทำยังไงให้เรื่องที่เราเล่ามัน powerful มากขึ้น สิ่งที่สำคัญค่ะ คือเวิร์กช็อป เป็นเวิร์กช็อปที่ทุกคนได้ฝึกอย่างจริงจัง ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้
ทางคอร์สเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆกับเมย์แต่ว่าถ้าให้เน้นถึงคลาสวันนี้การพูดถ้าเราพูดอย่างมีทักษะเนี่ยมันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งพอเรามาอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็นผู้นำหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะการพูดก็เป็น skill ที่สำคัญมากๆวิสัยทัศน์หรือว่าความมั่นใจโปรเจกต์เรามันน่าเชื่อถือขนาดไหนแต่มันก็คือสื่อสารผ่านคำพูดผ่าน appearance ต่างๆเป็นคลาสที่จะปรับลุคของเราเนี่ยให้เราดูดีขึ้นดูฉลาดขึ้นดูคลาสไม่น่าเบื่อเลยมีเวิร์กช็อปให้ทำด้วยคือสอนไม่ใช่แค่ทฤษฎีอะค่ะก็จะเป็นการปฏิบัติจริงด้วยเรียนมาแล้วเราก็ทำเลยมันคลาสนี้ให้เต็ม10เลย
ชอบช่วงที่ Tell Story of Vision นะคะ เพราะว่าประโยชน์จากที่คุณครูเอเนี่ยสอนมาก็คือเราสามารถเอาไปใช้ได้จริงในการที่เราทำ personal branding หรือแม้แต่การที่เราต้องคุมพนักงานบริษัท หรือการที่เราได้ฝึกการออกไปพูด public speaking เราจะได้รู้ท่าทาง การวางตัว การใช้น้ำเสียง การใช้ eye contact นะคะ ในการที่จะสื่อสารกับผู้รับชมของเรา ก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นที่จะแสดงออก แล้วก็สื่อสารสื่อคอนเทนต์ไปถึงผู้ชมให้มีประโยชน์มากขึ้นค่ะ
ในเรื่องของ storytelling ก็ทำให้ได้มีความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ appearance body language แล้วก็ในส่วนของตัว context เราเนี่ยไม่ได้มีknowledge ในเรื่องของการทำ storytelling แล้วเพิ่งจะมารู้ว่า อ๋อ เราจะควรจะต้อง set up ในแง่ของไม่ว่าจะเป็น topic ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว pain point ในเรื่องของ process รวมถึงในเรื่องของ conclusion แล้วก็ได้มีการลองปฏิบัติทุกคนได้ออกมายืนข้างหน้า แล้วก็เล่า storytelling ให้กับเพื่อนๆฟัง รวมถึงในเรื่องของการใช้สายตา